สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันนะครับ จากคลิปเมื่อเช้านี้นะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของลิงก์ Facebook Fanpage นะครับ รวมทั้งช่อง YouTube ช่องสำรองเกี่ยวกับ Manchester United นะฮะ ลิงก์อยู่ล่างนะครับทั้งสองลิงก์เลยก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับมา พูดถึงประเด็นเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ล่าสุดเนี่ยทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า เตรียมที่จะกลับมาลงสนามเตะกันอีกครั้งในวันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะฮะ หลังหลายทีมเนี่ยนะครับก็ได้มีมติ มีการโหวตเป็นเอกฉันท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นน่ะมันก็มีหลายๆสื่อนะฮะ อย่างเช่นเทเลกราฟ บี บี ซี ก็รายงานออกมาเป็นเสียงเดียวกันนะครับสื่อดังทั้งสองสื่อก็บอกว่าโปรแกรมเนี่ยจะกลับมาเตะในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ เริ่มจากสองคู่แรกนะครับที่ตกค้างกันก็คือซิตี้พบกับอาร์เซนอล วิลล่าพบกับเชฟฟิลด์อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าล่าสุดก็มีการยืนยันอีกรอบหนึ่ง จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยตรงเลยนะครับจากเว็บไซต์ด้วยแล้วก็หน้าเว็บที่ผมเอามาเนี่ยก็มาจาก เว็บไซต์ของสโมสรแมนยูนะครับที่เอาคำแถลงการเอาประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่า จะกลับมาแข่งขันกันอย่างแน่นอนนะครับในวันที่ สิบเจ็ด เดือนหน้า แล้วก็หลังจากที่มีข้อตกลงร่วมมือกันนะครับของ ผู้ถือหุ้นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยที่มีการประชุมกันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ โดยต้องต้องการที่จะกลับมาแข่งกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าในเรื่องของมาตรการเนี่ยนะครับก็ยัง มีการคุมเข้มนะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยแบบเต็มที่นั่นแหละนะครับไม่ใช่แบบว่า อนุญาตแล้วแล้วก็ปล่อยปละละเลยนะว่าคือไม่มีในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ หรือว่าไม่มี safety มากพอ นะครับถึงแม้ว่าจะกลับมาเตะได้แต่ว่าในเรื่องของ คนที่จะเข้ามารับชมก็ ยังเข้าไม่ได้นะครับหรือว่าไม่สามารถเข้ามารอนักเตะหน้าสนามได้หรือว่าอะไรก็ตามนะครับคือต้องเว้นระยะก็ต้องมีเหมือนกัน แล้วก็มีการตรวจเข้มทั้ง ก่อนการแข่งขันแล้วก็หลังจากแข่งขันเสร็จสิ้นนะครับต้องมีข้อกำหนดต่างๆที่มันแบบต้องเข้มนะครับเข้มต้องเข้มในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นว่ารอดูกันครับว่าเกมตกค้างระหว่างซิตี้อาร์เซนอลเนี่ยนะครับ แล้วก็วิลล่าเชฟฟิลด์เนี่ยนะครับจะมันแค่ไหนในวันที่สิบเจ็ดนะฮะเป็นสองคู่แรกที่ตกค้างกัน ส่วนในคู่ต่อๆไปก็จะเป็นวันที่สิบเก้านะครับเริ่มต้นวันศุกร์เลยศุกร์ที่สิบเก้าเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะมีการประกาศอีกรอบหนึ่งแหละว่าเวลาอะไรยังไงนะครับก็ติดตามกันดูนะครับในเรื่องนั้นนะ แล้วก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่ากลับมาแข่งขันนะครับแล้วก็เป็นการแข่งขันแบบปิดสนามนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับนี่คือ การยืนยันจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันก็เดือนหน้า ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับนะ โอเคครับประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกซ้อมนะครับก็เอาภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมมาให้รับชมกันแล้วกันล่าสุดนะฮะที่ทางสโมสรปล่อยกันออกมานะครับประมาณสิบภาพด้วยกันนะครับก็จะเห็นว่าบล็อกบาร์นะครับมาซ้อมแบบต่อเนื่องนะฮะ คือผมแคปภาพอาจจะ มันหายไปส่วนหนึ่งนะฮะก็ขออภัยกันด้วยนะครับโซชานะครับมาเท่ๆของทางโซชาที่มาคุมเข้มในระหว่างการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็เจสซี่ลินการ์ดนะฮะ มีไทฮิชองนะครับก็มาลงซ้อมแบบต่อเนื่องแรดฟอร์ดนะครับ ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนๆคนอื่นด้วยตามปกตินะครับ มีแอ็กเซลโตนเซเบ้นะครับเนี่ยฮะก็นั่งเหนื่อยอยู่แบบนี้ครับอากาศน่าจะร้อนแรงมากครับ แล้วก็นี่ครับมีการถ่ายรูปโดยการเว้นระยะนะ คือปกติถ้าเราได้เห็นกันเนี่ยผู้เล่นมันจะจับกลุ่มกันถ่ายรูปแบบ ใกล้ชิดกันแต่ว่าการถ่ายรูป ครั้งนี้คือเว้นระยะนะครับเห็นว่ามีบรูโน่มีนาธานบิชอปนะครับมีเมสันกรีนวูดแม็กโทมินีลุคชอ ลินเดเลฟเอนเคลโกเมสประมาณนั้นอิกาโลด้วยนะครับ อ่านี่ฮะอิกาโลก็ยังสบายๆนะถึงแม้ว่าอนาคตยังไม่ชัดเจนแต่ว่าตอนเนี้ยเท่าที่ผมดูข่าวล่าสุดนะ นะครับเท่าที่ผมดูข่าวนะเวลาเนี้ยก็คือทางสโมสรยังเจรจากันอยู่นะครับไม่แน่ผมอาจจะอัพคลิปไปแล้วมันก็อาจจะมีการประกาศกันอีกรอบหนึ่งก็ได้ว่า บทสรุปอิกาโลจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับ อ่ามาร์ซิยาลก็มีการฟิตซ้อมในโรงยิมนะฮะ นี่ครับบรรยากาศต่างๆโอเคประมาณนี้ประมาณสิบรูปด้วยกันส่วนคลิปวิดีโอนะครับแนะนำว่าไปดูใน Twitter หรือว่า ไอ จี หรือว่า เว็บไซต์ของทางสโมสรนะครับมีให้รับชมอย่างแน่นอนในเรื่องของวิดีโอนะเพราะว่าผมเปิดให้ดูเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ เกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ เป็นเรื่องราว ที่สโมสรแมนยูเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับกองหน้าวัย สิบเก้า ปีของ อาร์ เอส โมนาโกอย่าง ปีเอโตร เปเลกรีนะฮะนะกองหน้ารายนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเคาะกันดีกว่านะครับว่ามันมีข่าวเชื่อมโยงอะไรยังไงนะครับคนที่เล่นข่าวกันออกมาก็คือดิมาซิโอครับ เราทราบกันดีว่าดิมาซิโอมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงมากนะครับ ดิมาซิโอเป็นกูรูลูกหนังของสกายปอร์ตอิตาลีนะครับนะ คือมีความรอบรู้เกี่ยวกับวงการฟุตบอลอิตาลีแต่ การเล่นข่าวในสื่ออื่นนะครับหรือว่าประเทศอื่นเขาก็เล่นมาเหมือนกันแต่อาจจะไม่แม่นเท่ากับในลีกอิตาลีซึ่งนักเตะคนนี้เคยเล่นในลีกอิตาลีนะครับเขาก็เลยอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ ดาวรุ่งรายนี้ก็ได้แต่ณปัจจุบันต้องบอกว่านักเตะรายนี้อยู่กับ ลีกฝรั่งเศสนะนะครับต้องย้ำกันอีก สักรอบหนึ่งนะครับซึ่งรายงานกันออกมาเนี่ยเขาบอกว่าทางแมนยูเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเปเลกีอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็พร้อมที่จะดึงตัวดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยนะครับติดตามสถานการณ์นะครับไม่ได้แบบว่าเตรียมยื่นข้อเสนอนะ คืออาจจะ list รายชื่อกันเอาไว้นะครับ ซึ่งเปเลกีเนี่ยนะครับ ในตอนที่เขาเล่นใน ลีกอิตาลีเนี่ยคือเขาแจ้งเกิดได้เร็วมากครับด้วยวัยสิบหกปีเขาก็นำแฮตทริก ในเกมที่เล่นระหว่างเจนัวพบกับโรม่านะครับเป็นเกมประเดิมสนามใน ลีกอิตาลีนะครับด้วยวัยเพียงแค่สิบห้าปีกับอีกสองร้อยแปดสิบวันนะครับ จากนั้นเนี่ย เปเลกรีเนี่ยย้ายมาร่วมทีมโมนาโกในเดือนมกราคมปีสองพันสิบแปดด้วยค่าตัวยี่สิบเอ็ดล้านยูโรซึ่งถือว่าแพงมากนะครับ ดาวรุ่งวัยขนาดนั้นย้ายมาในราคายี่สิบเอ็ดล้านยูโรเนี่ย นะแต่ว่าปัญหาก็คือว่า คือนักเตะย้ายมาแล้วเนี่ย ได้รับบาดเจ็บหนักมากครับ ผมก็ไปดูสถิติมาโดยรวมครับสองฤดูกาล ลงไปทั้งหมด หกเกมเท่านั้นนะครับตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดจนถึงสิบแปด สิบแปดถึงสิบเก้าแล้วก็สิบเก้าถึงยี่สิบเนี่ย คือโดยรวมลงทั้งหมดให้กับโมนาโกไปเพียงแค่หกเกมส่วนใหญ่มีอาการบาดเจ็บนะฮะ นะ แล้วทีเนี้ยนอกจากแมนยูให้ความสนใจยังมีโรม่ายังมีเวโรนาสองทีมจากลีกอิตาลีให้ความสนใจอีกด้วย ทีนี้มันจะมีคำถามแน่นอนครับว่านักเตะได้รับบาดเจ็บบ่อยขนาดนี้ทำไมแมนยูให้ความสนใจ นะครับซึ่งผมไปดูข้อมูลจาก สื่ออื่นๆในอังกฤษเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่าที่แมนยู กลับมามีข่าวเชื่อมโยงนะครับต้องบอกว่าทำไมแมนยูมีข่าวเชื่อมโยงเพราะว่า เปเลกรีเนี่ยเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูมาแล้วนะครับในยุคของโชเซ่มูรินโญ่นะในสมัยที่มูรินโญ่คุมทัพอยู่ แมนยูเคยให้ความสนใจดาวรุ่งรายนี้นะครับ แล้วก็ที่นักเตะเลือกย้ายมาโมนาโกเนี่ยเขาต้องการพัฒนาตัวเองไปแบบทีละ step step นะครับโดยที่ไม่เร่งรีบเกินไปทั้งที่ตอนนั้นเนี่ย มีหลายทีมในยุโรปให้ความสนใจตอนที่เขาวัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นนะครับแต่เขาเลือกมาโมนาโกเพราะว่า อ่ะอยากแบบไปทีละขั้นตอนไม่แบบ ไม่แบบเหมือนกับว่าข้ามข้าม step เกินไป บางนักเตะดาวรุ่งบางคนข้าม step เกินไปก็อาจจะร่วงก็ได้นะครับแต่ว่าเปเลกีเนี่ยบอกว่าเฮ้ยทีละขั้นทีละขั้นแต่ทีละขั้นของเขาเนี่ยกับโชคร้ายครับมีอาการบาดเจ็บหนักมากนะครับจนที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสจนณปัจจุบันอายุสิบเก้าปีแล้ว นะครับแต่ทางโมนาโกเนี่ยยังเชื่อว่านักเตะรายเนี่ยยังมีดีอยู่นะครับถ้าเกิดกลับมาฟิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับกลับมาคงเส้นคงวาได้ก็ยังมีดีอยู่นะครับแล้วก็แมนยูก็คิดแบบนั้นเช่นเดียวกันก็เลยให้ความสนใจไงนั่นคือเหตุผลนะครับนะเหตุผลแรกก็คือเป็นตัวเลือกของแมนยูมาก่อนแล้วนะครับสองก็คือแมนยูยังเชื่อมั่นว่านักเตะรายนี้ยังมีของถึงแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักก็ตามในช่วงเวลาที่ผ่านมา สามนะครับคือมันเป็นตัวเลือกถ้าเกิดเราไม่คิดที่จะเซ็นอิกาโลแบบถาวร ก็อาจจะเป็นเปเรกีก็ได้นะครับเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมกันไป เป็นตัวเลือกที่สามารถดึงมาใช้งานระยะยาวได้นะครับนะถ้าเกิดซัมเมอร์อาจจะมองหาตัวเลือกระยะยาวก็เปเรกีอาจจะอยู่ใน list รายชื่อก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับค่าตัวก็ อาจจะไม่แพงด้วยนะครับนะนั่นคือการเล่นข่าวกันออกมานะครับดิมาซิโอก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่ามันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับในเรื่องนี้นะครับก็พอฟังกันได้แล้วกันนะครับ ก็เอามาเพิ่มเติมกันทั้งกระแสของดิมาซิโอบอกว่าแมนยูกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเปเลกี นักเตะรายนี้อยู่รวมทั้งสื่ออังกฤษอื่นที่เอาข้อมูลมาให้รับฟังกันด้วยก็ติดตามกันดูต่อไปนะครับว่าข่าวจะเล่นออกมาแค่นี้หรือว่าเล่น ออกมาแบบเรื่อยๆนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะ โอเคแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของแองเคิลโกเมสนะครับ ก็ตอนนี้สัญญาฉบับใหม่แมนยูยื่นไปแล้วก็รอทางนักเตะตอบรับเท่านั้นเองนะครับค่าเหนื่อยก็เพิ่มให้นะครับส่วนในเรื่องของการการันตีก็ว่ากันตามนั้นนะครับว่าแมนยูก็อาจจะมีการโน้มน้าวในเรื่องของนโยบายต่างๆว่าเขาพร้อมปั้นนั่นแหละ ทีนี้ เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ก็เน้นข่าวเรื่องของแองเคิลโกเมสเข้ามาเพิ่มเติมว่า ตอนนี้แมนยูเนี่ยตัดสินใจครับอย่างเด็ดขาดว่า ในเรื่องของการปลุกปั้นแองเคิลโกเมสเนี่ยน่าจะมีการปลุกปั้นแบบเป็นจริงเป็นจังอย่างแน่นอนในช่วงฤดูกาลหน้าหรือว่าให้โอกาสแบบเต็มๆนะครับเพราะว่าในช่วงฤดูกาลเนี่ยนักเตะโดนดันขึ้นมาแต่ว่า เขาไม่สามารถสอดแทรกได้แล้วก็ส่วนใหญ่แมนยูเนี่ยไปให้โอกาสสำหรับเปร่าเจสซี่ลินการ์ดเยอะเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีเนี้ย แมนยูมองว่าในช่วงฤดูกาลหน้าคนที่ได้รับโอกาสก็น่าจะเป็นพวกสายเลือดใหม่อย่างเช่นไทชองหรือว่าเอ็งเคียวโกเมสบ้าง ส่วนคนที่อาจจะโดน ลดบทบาทอาจจะเป็นเปร่าเจสซี่ลินการ์ดหรือว่าฮวนมาต้านะครับที่มีข่าวย้ายทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์ อ่ะฮวนมาต้าอาจจะ เก็บไว้แหละแต่ว่าเปร่ากับลินการ์ดเนี่ยอาจจะไปมากกว่าแล้วก็คนที่อยู่เนี่ย อาจจะเป็นเอ็งเคียวโกเมสนะครับทั้งๆที่เอ็งเคียวโกเมสก็สถานการณ์ตอนนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ นะก็น่าจะเข้าใจความหมายผมดีนะว่าเหมือนกับแมนยูวางแนวทางว่า อ่ะเปร่าลินการ์ดคุณได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองเยอะมากเลยนะแต่ว่าคุณคว้าโอกาสไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นพอคุณคว้าโอกาสไม่ได้คุณก็ต้องไปแล้วแหละนะครับหรือว่าคุณก็ต้องโดนลดบทบาทถ้าคุณอยากอยู่กับทีมต่อไป แล้ว คนที่ดันขึ้นมาใหม่ๆก็ต้องได้รับโอกาสแทนคุณบ้างนะครับนะสลับกันไปบ้างนะครับไม่ใช่แบบว่าก็ คือทำไม่ดีนะครับทำไม่ดีก็ยังแบบเข็นอยู่นั่นแหละเข็นอยู่นั่นแหละนะครับมันก็จะทำให้ในเรื่องของ ผู้เล่นคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่ได้รับโอกาสนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับเปิดโอกาสให้คนอื่นๆบ้างให้มีโอกาสขึ้นมาฉายแสงบ้างให้พวกดาวรุ่งขึ้นมาได้รับโอกาสบ้าง นะฮะ ก็ไม่ได้แบบว่าไปตัดโอกาสทั้งลินการ์ดทั้งเปร่านะนะครับถ้าเกิดเขาอยู่ต่อเขาก็ต้องสู้กับ ดาวรุ่งยุคใหม่นะครับให้ได้นะครับ แต่ถ้าอังเคิลโกเมสไม่ดีอีกนะครับ บางครั้งก็อาจจะกลับมาใช้ลินการ์ดเปร่าเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็วนเวียนกันไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ฤดูกาลหน้าก็เหมือนกับแมนยูวางแผนว่าอังเคิลโกเมสก็น่าจะมีส่วนร่วมเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของแกเรตเบลนะครับ เรื่องราวนี้นะครับมีการเปิดเผยจาก จอร์จเบอร์ลี่นะครับอดีตกุนซือของเซาแธมป์ตันได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าจริงๆแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเคยพลาดการได้ตัวแกเรตเบลมาแล้วนะครับสมัยที่เป็นดาวรุ่งของสโมสรเซาแธมป์ตันเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยทีมเนี่ยเพิ่งปล่อยทีโอวอลคอตให้กับอาร์เซนอลก็เลย จำเป็นที่จะต้องเก็บแกเรตเบลเอาไว้นะครับในตอนนั้นสำหรับเซาแธมป์ตันนะ นะครับ คือ ทางอดีตกุนซือของเซาแธมป์ตันรายนี้เขาบอกว่า ทางนักเตะอย่างแกเรตเบลเนี่ยเหมือนกับนักเตะปีกนะแต่ว่าเล่นฟูลแบ็กนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสนใจในตัวของแกเรตเบลมากๆนะครับผมยังจำได้เลยครับว่าตอนที่อยู่โรงแรมเนี่ยแล้วก็มีการพูดคุยกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยร่วมกับประธานบริหารของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะฮะ เราเนี่ยเพิ่งปล่อยทีโอวอลคอตด้วยราคาค่าตัวสิบสองล้านปอนด์เท่านั้นให้กับอาร์เซนอล แล้วก็พวกเขาเนี่ยเสนอเงินจำนวนประมาณสัก สามถึงสี่ ล้านปอนด์ซึ่งเราเนี่ยบอกไปว่าไม่มีทางที่จะปล่อยนักเตะรายนี้นะครับ ซึ่งในมุมมองของจอร์จเบอร์ลี่เนี่ยมองว่าที่แมนยูยื่นมาประมาณนั้นเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของแมนยูกำลังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผลงานหรือว่าในเรื่องของศักยภาพของทางนักเตะอยู่นะครับก็เลยไม่กล้าที่จะทุ่มในระดับแบบสิบกว่าล้านปอนด์อะไรประมาณนั้นนะครับนะ แล้วสุดท้ายแกเรตเบลก็ไม่ได้ย้ายไป ในเวลาต่อมานะครับสเปอร์ก็มาติดต่อในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันเจ็ด นะฮะแล้วก็คว้าตัวไปในราคาสิบล้านปอนด์ทั้งที่ตอนแรกสเปอร์ยื่นมาห้าล้านนะแต่ว่า เซาแธมป์ตันบอกปัดไปทีนี้พอตีไปสิบล้านปอนด์สเปอร์บอกว่าอ่ะโอเคสิบล้านก็สิบล้านซึ่ง ในเวลานั้นครับยุคของป๋าเนี่ย ในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเราทราบกันดีครับว่าราคาสิบล้านปอนด์ก็ถือว่าเยอะแล้วใช่ไหมครับ นะถ้าเทียบกับทุกวันนี้ก็โอ้โห หนึ่งร้อยล้านปอนด์ก็ถือว่าระดับกลางๆอ่ะนะฮะนะซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์นี้ นักเตะเกรด เอ ก็คงได้แล้วอะนะเพราะฉะนั้นราคา สี่ถึงห้า ล้านปอนด์สำหรับดาวรุ่งอย่างแกเรตเบลเนี่ยถือว่าเยอะนะแล้วเนี่ยเซาแธมป์ตันไปขอสิบล้านปอนด์เนี่ยแมนยูก็คิดหนักก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกด้วยที่แมนยูจะคิดในเรื่องของ ว่าศักยภาพเนี่ยมันจะคุ้มค่าเกี่ยวกับเม็ดเงินหรือเปล่านะครับแล้วอีกทั้งก็อย่างที่บอกกันไปครับว่าเซาแธมป์ตันเพิ่งปล่อยทีโอวอลคอตไปด้วยนะครับเราก็เลยพลาดตัวกันไป ในตอนนั้นนะฮะก็นี่คือเรื่องราวที่ย้อนกันไปนะครับในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับที่ตอนนั้นทั้งป๋าทั้งเดวิดกิลก็พยายามโน้มน้าวเต็มที่แล้วแหละแต่ว่าข้อเสนอดังกล่าวก็ไม่เป็นที่ยอมรับด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะครับของดาวรุ่งของเรานะครับเป็นแนวรับนะฮะอย่างรูค่าเอโครานีนะครับแนวรับดาวรุ่งรายนี้ก็ มีการขยายสัญญา ออกไปอีกนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งปีด้วยกันนะครับก็เก็บเอาไว้ใช้งานอาจจะเป็นการปล่อยยืมตัวนะครับอะไรประมาณนั้นเพื่อพิสูจน์ตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าอายุอานามเนี่ยวัยยี่สิบปีแล้วนะครับก็พร้อมที่จะ โดนดันสู่ทีมชุดแรกนั่นแหละเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็มันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้แมนยูเนี่ยยืดสัญญาออกไปแล้วก็ปล่อยยืมตัวเพื่อพิสูจน์ตัวเองก่อนหรือว่าเก็บประสบการณ์ไปก่อนนะครับถ้าเกิดมันดีจริงนะครับกลับมาก็อาจจะได้รับสัญญาระยะยาวก็ได้นะครับเหมือนนักเตะรายอื่นนั่นแหละ นะฮะโอเคประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของ Manchester United ที่เอามาเพิ่มเติมกันนะครับแฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ